ทีนี้เราจะพูดถึงวงจรอีกแบบนะครับ นั่นก็คือวงจรที่ตัวต้านทานต่อแบบขนานกันนะครับ แบบขนานกันหมายความว่า เรามีตัวต้านทาน หนึ่งตัวอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งต่ออย่างนี้ แล้วก็ตัวต้านทานทั้งสองตัวนะครับ ก็ต่อกับ แบตเตอรี่อย่างนี้ โดยที่ข้างบนคือ อาร์ หนึ่ง แล้วข้างล่างคือ อาร์ สอง นะครับ จุดมุ่งหมายของเราคือเราอยากจะรู้ว่ากระแสไฟฟ้าที่ไหลในวงจรทั้งหมดเท่าไหร่ พูดง่ายๆคือกระแสไฟฟ้าที่ไหลออกจาก ตัวแบตเตอรี่นะครับ จะมีค่าเท่าไหร่ โดยที่ให้ V ของแบตเตอรี่นะครับ เหมือนเดิมก็คือ V แบตตรงนี้ นะครับ ทีนี้ เราจะเห็นว่าวงจรนี้มีสิ่งที่เรียกว่า junction หรือว่าทางแยก ก็คือตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสามแยก เพราะนั้นเราก็ต้องมาใช้กฎข้อที่หนึ่งของเคอร์ชอฟ มา พิจารณาด้วยนะครับ สมมติว่าเราให้กระแสไฟฟ้าที่ไหลออกจากแบตเตอรี่นะครับ มีค่าเท่ากับ I พอถึงทางแยกนะครับ มันก็จะต้องแบ่งเป็นสองทาง ซึ่งเราอาจจะบอกว่ามันแยกขึ้นข้างบนนะครับ ด้วยกระแสไฟฟ้า ไอ หนึ่ง แล้วแยกไปทางขวาด้วยกระแสไฟฟ้า ไอ สอง เสร็จแล้ว ไอ หนึ่ง วิ่งผ่าน อาร์ หนึ่ง กลับมามันก็มารวมกันที่สามแยกตรงนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า กฎข้อที่หนึ่งของเคอร์ชอฟเนี่ยคือสำหรับ junction ใดๆกระแสไหลเข้าต้องเท่ากับกระแสไหลออก นะครับ กระแสไหลเข้าถ้าพูดถึงสามแยกตรงนี้มันคือกระแส I แต่ว่ากระแสไหลออกมันคือ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง เพราะนั้นเราสามารถเขียน I เท่ากับ ไอ หนึ่ง บวก ไอ สอง ได้นะครับ ข้อดีของกฎ ข้อนี้นะครับ มันทำให้เราสามารถลดจำนวนของ unknown ได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ เราบอกว่าเรามีกระแสที่เราไม่รู้คือ ไอ หนึ่ง ไอ สอง แล้วก็ I รวม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี unknown ไม่ใช่สามตัวนะครับ มันมีแค่สองตัว เพราะว่า ไอ หนึ่ง เนี่ยหรือว่า ไอ สอง เนี่ย จริงๆมันก็คือ I ลบกับ ไอ หนึ่ง มันไม่ได้มีสามตัวแปรที่มัน independent กันนะครับ เพราะนั้นกฎข้อนี้นะครับจะทำให้เราช่วยลดตัวแปรได้ พูดง่ายๆคือตรงกลางที่ผ่าน อาร์ สอง เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเขียน R ไอ สอง นะครับ ซึ่งเป็นตัวแปรใหม่เราสามารถเขียนเป็น I ลบ ไอ หนึ่ง ได้นะครับ นี่คือกระแสที่ไหลผ่าน ตัว อาร์ สอง นะครับ I ลบ ไอ หนึ่ง เพราะนั้นเราก็จะมี กระแสที่เราไม่รู้แค่สองอันนะครับ ก็คือ I กับ ไอ หนึ่ง ถ้าเรารู้สองอันนี้ปุ๊บเราก็สามารถหากระแสที่ไหลผ่าน อาร์ สอง ได้นะครับ นั่นก็คือ I ลบ ไอ หนึ่ง กฎข้อที่หนึ่งก็ใช้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมาใช้กฎข้อที่สองต่อนะครับ คราวนี้ก็จะซับซ้อนมากขึ้นเพราะว่ามันมีลูป ที่เราเดินได้อยู่สองลูปนะครับ เราก็จะเริ่มจากลูปแรกก่อน ลูปแรกก็คือลูปนอกนะครับ เราจะเริ่มจากตรงนี้ เดิน แล้วก็กลับมาตรงนี้ นี่คือลูปที่เราเรียกว่าลูปหนึ่ง ส่วนลูปที่สองนะครับ เราจะใช้ลูปข้างใน ที่เดินผ่าน ไอ สอง แล้วก็กลับมา ตรงนี้นะครับ อันนี้คือลูปที่สอง ถามว่าต้องมีลูปที่สามไหมลูปข้างบนนะครับ ก็ เราลองดูก็ได้ครับว่าเรามีตัว unknown กี่ตัว อย่างอันนี้เรามีตัว unknown สองตัว ส่วนมากสองลูปก็เพียงพอแล้วนะครับ เอามาลองดูลูปที่หนึ่งก่อนนะครับ ลูปที่หนึ่ง แล้วก็ใช้หลักการเดิมนะครับ ก็คือเริ่มจากอันนี้ นะครับ เดิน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  ผ่าน อาร์ หนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้น V ที่ผ่าน อาร์ หนึ่ง เนี่ย เรายังเดินทิศเดียวกับกระแสไฟฟ้า ไอ หนึ่ง อยู่นะครับ เพราะนั้นก็จะเป็นลบ ไอ หนึ่ง คูณกับ อาร์ หนึ่ง เสร็จแล้วก็เดินเลี้ยวขวาลงมานะครับ ก็ไม่เจออะไร เจอแบตเตอรี่ ก็บวก V แบตเตอรี่นะครับ เท่ากับศูนย์ นะครับ นี่เป็นสมการที่เราได้จากลูปที่หนึ่ง ทีนี้ ลองเขียนลูปที่สองนะครับ ลูปที่สอง ลูปที่สองคือเดินลูปข้างในนี้นะครับ ลูปข้างในนี้เราเริ่มจากตรงนี้ เดินแล้วเลี้ยวขวาตรงสามแยกตรงนี้ก็จะผ่าน อาร์ สอง นะครับ แต่ว่าคราวนี้กระแสที่ไหลผ่าน อาร์ สอง เราเขียนไว้แล้วว่าเป็น I ลบ ไอ หนึ่ง เพราะนั้นก็จะเป็นลบ I ลบ ไอ หนึ่ง อาร์ สอง แล้วก็ ถึงสามแยกก็เลี้ยวขวาแล้วก็ลงมาผ่านแบตเตอรี่เหมือนเดิมนะครับ เพราะนั้นก็บวก V แบตเตอรี่ เท่ากับศูนย์ สองสมการ สอง unknown นะครับ I กับ ไอ หนึ่ง เราก็สามารถแก้หา ทั้ง ไอ หนึ่ง และ I ได้นะครับ สมการที่หนึ่งตรงนี้นะครับ จะให้ ไอ หนึ่ง เท่ากับ V แบต หารด้วย อาร์ หนึ่ง เพราะนั้นเราเอามาแทนในสมการที่สองได้นะครับ เราก็จะได้เท่ากับลบ I อาร์ สอง บวกอันนี้เอาลบคูณกระจายเข้าไปนะครับ บวกกับ ไอ หนึ่ง แต่ว่า ไอ หนึ่ง มันคือ V แบตหารด้วย อาร์ หนึ่ง มันก็คือ อาร์ สอง หารด้วย อาร์ หนึ่ง V แบต บวกกับ V แบต เท่ากับศูนย์ นะครับ พอแก้หา I I ก็จะได้เท่ากับ V bat นะครับ ตรงนี้แยกออกมาก็จะเป็น อาร์ สอง หาร อาร์ หนึ่ง บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็หารด้วย อาร์ สอง ซึ่งอันนี้ก็จะเท่ากับ V bat นะครับ คูณด้วย หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง บวกกับ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง นะครับ ได้เท่านี้ ซึ่งอันนี้แปลว่า ถ้าเกิดเรามอง วงจรนี้นะครับ มองใหม่เป็นวงจรที่แทนด้วยตัวต้านทานแค่ตัวเดียวนะครับ คล้ายๆกับกรณีที่เรา พูดถึงใน วงจรอนุกรมก่อนหน้านี้นะครับ สมมติเราบอกว่าทั้งหมดเนี่ยเราจะแทนด้วยตัวต้านทานแค่ตัวเดียว นะครับ R รวม R ตรงเนี้ยจะมีค่าเท่าไหร่ นะครับ ก็แปลว่าเราต้องหาตัวต้านทานนะครับ ที่ทำให้กระแส เท่ากับ V bat หารด้วย R นะครับ มีค่าเท่ากับกระแสข้างล่างนี้ ซึ่งมันก็จะ เป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อ หนึ่ง ส่วน R นะครับ จะเท่ากับ หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง บวกกับ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เพราะนั้น สูตรนี้ทุกคนน่าจะเคยเห็นมาก่อนแล้วนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดเรามีตัวต้านทานที่ต่อขนานกันเนี่ย เราสามารถรวมตัวต้านทานได้โดยใช้สูตรอันนี้นะครับ แต่ว่าเราก็ได้พิสูจน์ ผลที่ได้ก็เหมือนกันนะครับ นั่นคือใช้กฎของเคอร์ชอฟ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เรารวมรวมตัวต้านทานตั้งแต่แรกเลย แล้วก็แค่ใช้กฎของโอห์ม มาคำนวณก็ได้เหมือนกัน นะครับ ก็อาจจะง่ายกว่า